อ่าคิดว่าจะได้อะไรทำการเปิดมาแล้วนะคะทีเดียว เฮ้ยลุ้นได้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  skin ถาวรไปเลยกดแชร์กดไลค์ด้วยนะคะอ่ะ มาริอาเปิด เฮ้ยมันลุ้นลุ้นปะลุ้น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  สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ วันนี้เราจะมาทำการรีวิวกล่องสุ่มนะคะ เอ้ยไม่ใช่รีวิวสุ่มกล่องอ่า <laughs> เฮ้ยมันต่างกันยังไง รีวิวกล่องสุ่มกับรีวิวสุ่มกล่องนะคะ จะเป็นกล่อง skin Legend พิเศษนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าเราจะได้อะไรจะมีกล่องราคาเก้าคูปองอ่ะอันนี้เป็นกล่องเก้าคูปองกับสามคูปองนะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูกันจะๆเลยนะคะว่า เอ่อมันแตกต่างกันยังไงอะไรนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่กล่อง Legend อ่าสามคูปองก่อนนะคะอ่ะ กล่องคือกล่อง Legend สามคูปองเนี่ยเปิดเพื่อเลือกรับหนึ่ง skin อ่าเป็นหนึ่ง skin ถาวรนะคะอ่าเปอร์เซ็นต์ที่ออกนะ อ่า skin ทักอ่า <laughs> skin ถาวรนะคะอ่า ศูนย์จุดสี่แปดเปอร์เซ็นต์ อ่ะชิ้นส่วนฮีโร่ skin นะคะ สี่สิบจุดศูนย์ศูนย์ แล้วก็เพชรนะคะ ห้าสิบเก้าจุด ห้าสองเปอร์เซ็นต์ เอ้ยทำไมแบบเปอร์เซ็นต์ skin ออกน้อยมากนะคะ ศูนย์จุดอ่า ศูนย์จุดสี่แปด นะคะ ไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ชิ้นส่วนฮีโร่หรือ skin นะคะ เป็น สี่สิบ อ่า สี่สิบจุดศูนย์ศูนย์ แล้วก็ได้เพชรมานะคะ ห้าสิบเก้าจุดห้าสอง นะคะ อ่ากดซื้อไปก็จะมีประมาณนี้นะ กล่องราคาสามคูปอง ถ้าสมมติว่าเปิดไปร้อยกล่องเนี้ย คือก็อยากรู้เหมือนกันนะว่าเราจะได้ไหม
สำหรับใครที่สนใจเติมเกมแนะนำร้าน Golden เติมเกม เติมเกมราคาประหยัดให้บริการเติมเกมราคาถูกและเติมเกมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และสำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถแอดไลน์ Golden เติมเกมนะคะ เน้นย้ำว่าต้องมีแอด และใครที่สนใจโปรโมชั่นต่างๆนะคะ กดติดตามได้ที่ Facebook ได้เลย และยังมีเกมอีกมากมายให้เลือกเติมนะคะ เราจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ใต้ description นะคะ
โดนโกงอีกแล้วฟังก่อนถ้ายังไม่อยากโดนโกงขอแนะนำเพจซื้อขายรหัสเกม rov ที่มียอดไลค์มากกว่า หนึ่งแสน คน เปิดบริการซื้อขายเกมออนไลน์มามากกว่า หก ปี เครดิตดีไม่มีโกง และเปิดบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพจนี้เลย แอดมินต้น ที พี เจ็ด ขาย ไอ ดี เกม rov มี ไอ ดี ให้เลือกจำนวนมากเริ่มต้นราคาเพียง ห้าสิบ บาท ไอ ดี โหด แรงสูงมีให้เลือกเยอะมาก ใครที่ต้องการรหัสเกม rov โหดๆราคาไม่แพงต้องเพจนี้เลย เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์แฟนเพจไว้ให้นะคะ
เฮ้ย อันนี้น่าคอนเทนต์แบบน่าลุ้นมากนะคะ แต่ขออนุญาตเปิดสักเอ่อเจ็ดกล่องละเอ่อประมาณ ห้าหก กล่องก่อนนะคะ เพราะว่าเราต้อง save คูปองนะคะ ซึ่งเติมซื้อทันจิโร่กับเนสโกไปแบบหมดตูนแล้วนะคะ ลองเปิดไปนะคะ เราจะรีวิวสุ่มนะ อย่างละห้ากล่องนะคะ อ่า
กล่องสามคูปองห้ากล่องนะคะทำการเปิดไปกล่อง skin Legend อ่าคิดว่าจะได้อะไรทำการเปิดไปแล้วนะคะทีเดียวเฮ้ยลุ้นได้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  skin ถาวรเอ้ยจังหวะกัน <laughs> เอ้ยแล้วแบบเหมือนให้ความหวังอะได้เพชรมาเต็มๆนะคะสำหรับว่าใครที่งบเยอะนะก็ลองเอาไป <laughs> ใครที่งบเยอะนะคะก็ซื้อไปเลยนะคะร้อยกล่องเออแต่เรางบน้อยไงต่อไปนะคะเป็นกล่อง Legend ระดับพิเศษอ่าแบบเก้าคูปองนะคะเปอร์เซ็นต์ที่ออกก็จะเป็น skin เอา skin เท่ากันเลย ศูนย์จุดสี่แปด นะคะเหรียญอ๋อแต่นี้เขามีเหรียญไงเหรียญ skin Legend นะคะ ยี่สิบหกจุด อ่า ยี่สิบหกจุดสามหกอ่าชิ้นส่วน skin นะคะ สามสิบจุดเอ่อ สามสิบจุดศูนย์ศูนย์ นะคะแล้วก็เพชรเพชรเป็นเอ่อ สี่สิบสามจุดหนึ่งหก คือกล่องเก้าคูปองเนี่ยนะคะมันมีเหรียญนะคะเหรียญก็จะมีเหรียญยี่สิบเหรียญนะคะสิบเหรียญห้าเหรียญสองเหรียญหนึ่งเหรียญแล้วก็เป็นชิ้นส่วนแล้วก็เอ่อ เพชรนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเราต้องใช้กี่เหรียญในการแลกเนี่ย ต้องใช้อย่างต่ำนะคะสิบเจ็ด สิบเจ็ดเน้นย้ำนะคะว่าสิบเจ็ดเหรียญเอออะ มานะคะทำการซื้อไปนะคะห้ากล่องปึ๊บ ราคาอยู่ที่สี่สิบห้าคูปองนะคะกดซื้อไปคิดว่าได้เหรียญถ้าได้ แต่เราก็ไม่คิดว่ามันจะคุ้มไหมอ่ะกดไลค์เอ้ยกดแชร์กดไลค์ด้วยนะคะอ่ะ มาริอ่ะเปิด เฮ้ยมันลุ้นลุ้นปะลุ้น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  เฮ้ยเราได้มาตั้งสองเหรียญนะคะไว้แบบเป็นของขวัญให้ดูต่างหน้า เฮ้ยได้มาสองเหรียญทุกคนเราคิดว่าถ้าเราเปิดแบบ อ่าให้มันครบสามร้อยคูปองอะไรเงี้ย เราเราคิดว่าถ้าแบบ น่าจะได้อยู่นะส่วนมากเดี๋ยวเราขอเอา ขอดู skin Legend ก็เอ้ย Legend นะคะ Legendary นะคะ เมดอ่าเมดดาตายามามามา กด skin เอามาแล้วลูกจ๋า <laughs> อ่าเดี๋ยวเราขอหา skin Legend ก่อนนะคะ ปึ๊บอ๋อถ้า skin Legend อ่ะเจ็ดร้อย เจ็ดร้อยสิบคูปองนะคะทุกคนลองอ่า ทุกคนลองไปซื้อกล่องเก้าคูปองสุ่มดูนะคะสักห้าสิบกล่องประมาณสี่ร้อยห้าสิบก็คิดว่าน่าจะออกนะส่วนเรางบน้อยนะคะเราต้องเก็บคูปองไว้รีวิวกิจกรรมอื่นนะคะไม่ได้อะไรเลยมาไม่ได้อะไรไม่ได้อะไรมาเลยนะคะ ลิ้นเริ่มพันนะนอกจากเพชรแดงแรงฤทธิ์นะคะเราก็ทำการแลก ตรงนี้เลยนะคะแลกลูกแก้วมาเดี๋ยวเราทำการสุ่มลอตเตอรี่ให้ดูนะคะอ่ามีลูกแก้วพอดีสองลูก มานะคะได้อะไรได้เพชรอีกแล้วนะคะได้เพชร ครั้งนี้ก็ได้อุ้ยได้ได้เหรียญนะคะอ่ะคลิปนี้ก็จะมีเท่านี้นะคะชอบช่วยกันกดแชร์กดไลค์ด้วยนะคะไว้กิจกรรมอื่นเยอะแยะมากมายเลยนะคะสำหรับ rov ช่วงนี้นะเดี๋ยวไว้พัฒนาอะไร <laughs> อ่ะรอเดี๋ยวไว้จะพยายามมาทำคลิปรีวิวกิจกรรมให้เรื่อยๆนะคะ